ครับก็เป็นเรื่องแรกครับที่ตื่นเต้น แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวกันมาได้เต็มที่มากๆ แล้วก็ บอกได้เลยบอกได้เลยว่าเราเตรียม energy พลังบวกมาให้ส่งไปหาคนดูทะลุจอแน่นอนครับผมอ่ะน้องพอสว่าไง
ก็เต็มที่ครับอยากจะอยากจะส่งพลังบวกไปให้ถึงคนดูแล้ว อย่างวันนี้ trailer มาก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจแล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามตัวจริงวันที่สองนะครับกุมภานะครับ ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ
ครับผม
อะไรนะครับ เป็นติดหมอนเลย
ฟินแน่นอนครับจิกหมอนไปพังไปเลยครับ
อืม ก็รอดูเลยครับผมว่า
รอดูดีกว่าไม่อยาก spoil เยอะนะครับ
ฟินสนุก อืม
อย่างเรื่องนี้มันพิเศษยังไงบ้างคะ
เพราะว่าคือเรื่องนี้มันครบรสครับ ไม่ไม่ใช่แค่ว่าเข้าคู่กันแล้ว feel จิ้นอย่างเดียวมันจะมีเรื่องราวอื่นๆที่สอดแทรกเข้ามานะแล้วก็มีเรื่องมันครบรสจริงๆมีทั้งดราม่าก็มีนะครับเห็นตลกตลกยิงมุกอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วจุดที่เรา
ใช่
turn มันก็มีในจุดของมันครับดังนั้นฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับด้วย trailer มันเล่าได้แค่สามนาทีเนาะ
ใช่
จริง ๆ ข้างในอ่ะมันมีทั้งแบบความรักของพี่
อ่ะมี
พี่คิมกับล็อก
ใช่
มีทั้งแบบความสัมพันธ์ของเพื่อน ความสัมพันธ์ของพ่อแม่อีกรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
อ่ะนะผู้หญิงผู้หญิงหนึ่งเดียวผู้หญิง
กับล็อกบ้างค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวหนูนะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Star Hunter นะคะ ก็รับบทเป็นน้ำส้มจริง ๆ แล้วอ่ะกับพี่คิมนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอ แล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ในซีรีส์ที่เราได้เห็นกันหลาย ๆ คนก็คือในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทั่วโลกก็ตามอะทุกคนอาจจะเห็นความรักของ transgender ที่แบบไม่สมหวังบ้างที่แบบผิดหวัง แต่เรื่องเนี้ยก็คือแบบจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะ หนูไม่บอกหนูไม่บอกหนูไม่บอกค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ผมผมเชื่อว่าความรักในยุคนี้มันมันมีความรักที่หลากหลายนะครับ เราเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นความรักของ transgender ที่
ผู้ชายกับ transgender
ที่ที่ที่สื่อสารออกมาได้ feel good เพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยว่า ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนอมยิ้มได้แน่นอนสำหรับคู่เราอะครับ แล้วก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับ ที่พี่เฟิร์สบอกว่าคัด character ให้เหมือนตัวจริงครับ ผมไม่ใช่คนขี้เหวี่ยงแบบในเฮียกอแน่นอนครับผมพี่เฟิร์สเขา
หมายถึงว่าถ่ายทอด feel good ไง เออถ่ายทอด feel good กัน
นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมทุกๆ คู่ทุก ๆ ตัวละครในเรื่องนี้ล้วนแต่มีมิติแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามได้ครับเฟื่องนครครับ
ไม่แตกนะคะ
แม่นะคะแม่นะคะ คือเรื่องนี้ถ้าไม่มีคุณแม่อาจจะไม่ได้ไปไหนเออไม่ได้ไปไหน
คืออยากจะบอกว่าการได้ร่วมงานกับ Star Hunter และน้องๆทีมงาน ความตั้งใจเนี่ยโอ้โหล้นเหลือมาก แล้วก็ในในขณะที่ถ่ายทำอยู่หรือแม้กระทั่งที่เราดูตัวอย่างอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันฟินจิกหมอนอย่างที่พี่ๆก็พูดกันจริง ๆ แล้วขนาดเราดูเองเนี่ยเรายังรู้สึกฟินเลย เล่นเองจะไม่ฟินขนาดไหนถูกไหมเจอน้องๆทุกคนน่ารักมากทีมงานน่ารัก แล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมซีรีส์วายปกติเล่นแต่ซีรีส์ยายไงเล่นแต่เป็นยายนี่วันนี้เป็นซีรีส์วายแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งแรกสนุกแล้วก็ฝากผลงาน ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องพูดไปเรื่อง transgender ฝากพรบสมรสเท่าเทียมด้วยเนาะเออ เพราะยังไงความรักเนี่ยความรักของเราเนี่ยมันมีหลากหลายเพศ อย่างซีรีส์วายเขาก็หลากหลายอยู่แล้ว ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างความรักคือสิ่งที่ดี ความรักคือสิ่งสวยงาม มารักกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะไป อ่าแล้วจะพี่โอฝากนักแสดงฝาก
ได้หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวฝากเลยแล้วกันตอนนี้ก็ได้ครับผม
ฝากเลย พี่โอฝาก
ยังไงฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ที่มีความตั้งใจมาก ๆ ระหว่าง Star Hunter Entertainment นะครับกับ กับไอฉีอี้นะครับบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เฟื่องนครเป็นเรื่องที่มีความตั้งใจในการรังสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ on air แล้วนะครับ วันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน และ Unseen Uncut แบบ special มาก ๆ เลยนะฮะทาง ไอฉีอีนอกจากนั้นยังไม่พอคุณยังจะได้พบกับความพิเศษกับกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ Star Hunter จะทำร่วมกับไอฉีอีไปในต่างประเทศและในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอเชีย และก็โซนต่างประเทศใด ๆ ก็ตามนะครับ ฝากติดตามกับพลังบวกที่ดีมาก ๆ ที่อยากส่งต่อให้กับทุกคน สร้างความสุขให้กับทุกคนไปทั่วโลกกับ City of Star The Series และเฟื่องนครนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ